ของเทศบาลฝ่ายของอบตที่เกี่ยวข้องจะพยายามบอกว่ามันเป็นการไม่ประสานข้อมูลกัน
ค่ะ
ระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่นนะอย่างเช่นการลิงก์ข้อมูลกับกรมบัญชีกลางทำให้การตรวจสอบเนี่ยอาจจะตกหล่นไปบ้างเราจะได้ยินชื่อของกรมบัญชีกลางเนี่ยชื่อหน่วยงานนี้โผล่มาทุกข่าวทุก
อืม
ค่ะ
พื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้น
อืม
ทางทีมงานข่าวค้นคนข่าวนะฮะสอบถามไปยังคุณนิโลบลแวววับศรีครับรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางก็บอกอย่างนี้นะฮะบอกว่าก่อนที่จะถึงปีหกสามไม่มีระบบคอมพิวเตอร์ที่จะนำข้อมูลมาสอบยันกันระหว่างหน่วยงาน เรียกง่ายๆก็คือว่าต่างคนต่างจ่ายว่าอย่างนั้นนะฮะซึ่งเดิมองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลเป็นผู้พิจารณาเองแล้วก็เป็นผู้จ่ายเงินเองอาจจะมีเงื่อนไขว่าจะต้องตรวจสอบปีละหนึ่งครั้งแต่อันนี้เกิดเหตุการณ์มาเป็นสิบปีนะฮะ
ค่ะ
ใช่
อย่างไรก็ตามในช่วงท้ายเอกสารแบบรับลงทะเบียนเนี่ยทางคุณนิโลบลบอกนะครับจะต้องมีข้อความอยู่แล้วให้รับรองว่าผู้ขอเบี้ยผู้สูงอายุ
อืม
มีรายได้อื่นหรือไม่ ซึ่งไม่แน่ใจว่าทางหน่วยงานท้องถิ่นได้มีการตรวจสอบแบบเรียกว่าเข้มงวดนะฮะแบบรอบคอบมาตั้งแต่ต้นหรือไม่คือเรื่องนี้เนี่ยจะมาบอกว่าเป็นเรื่องของกรมบัญชีกลางไม่ได้ในเมื่อเอกสารก็มีให้เซ็นรับรองตรงนี้แล้ว
ค่ะ
ว่าตัวเองไม่มีรายได้ทางอื่นเพราะฉะนั้นต้นสังกัดก็คือเทศบาลก็คืออบต
ค่ะ อืม
ต้องเป็นผู้ตรวจสอบทั้งหมดนะฮะ
อืม
ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าอบทจ่ายเงินเอง อ่าใช่พอมาใช่ค่ะพอมาด้านอพอมานโยบายเนี่ยนะคะว่าให้กรมบัญชีกลางเนี่ยนะคะเป็นคนจ่ายแต่การตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องของข้อมูลว่าอายุเท่าไหร่มีเกณฑ์รับ เงินเท่าไหร่อะไรอย่างไรเนี่ยตรวจสอบคุณสมบัติเนี่ยเป็นเรื่องของต้นสังกัด เรามีหน้าที่ว่าอบตนี้มีคนคนแก่รับบำนาญในเดือนเท่านี้เนี่ยกี่คนกี่ราย เราจ่ายนะคะนะเท่านั้นเองนะดังนั้นเนี่ยความรับผิดชอบเรื่องความสมบูรณ์ของข้อมูลเนี่ยยังคงเป็นหน่วยงานเจ้าของเรื่องนะคะค่ะไม่ว่าจะเป็นเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ คนพิการอะไรพวกนี้หน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบ ก่อนเราเป็นคนสั่งจ่ายเงินค่ะเขาจ่ายเองตั้งเองจ่างผ่ายผ่านกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นะคะเขาตั้งเองจ่ายเองพอตอนหลังเนี่ยอยากให้รัฐบาลก็คงอยากให้มีข้อมูลกลางว่าเราจะมีการจ่ายเงินเนี่ยแล้วมันเหมือน จะได้ เต็มยอดนะคะเพราะจ่ายตรงเข้าบัญชีผู้รับเลยเนี่ยนะคะก็เลยมีการสั่งจ่ายรวมเป็นเป็นตัวใหญ่เนี่ยก็เลยมีการลิงก์ข้อมูลกันระหว่างกรมบัญชีกลางกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น แล้วเดิมนำเรียนอย่างนี้นะคะว่าตั้งแต่ปี สี่สิบสี่ เนี่ยนะคะกรมบัญชีกลางเนี่ยไม่ได้จ่ายให้กับตัวคุณยายโดยตรงด้วยนะนะคะเพราะว่าการจ่ายตรงบำนาญเนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นตอนนั้นนะคะเรายังจ่ายผ่านต้นสังกัดเดิมของของลูกชายคุณยายก็คือมณฑลทหารบกใช่เลยหมายถึงว่าข้อมูลไม่ได้อยู่ที่กรมบัญชีกลางยังอยู่กับหน่วยเขาเรียกอะไรหน่วยเบิกจ่ายนะคะ
นี่นะฮะทางคุณนิโลบลนะครับก็ยอมรับเลยว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาการที่ไม่มีระบบสอบยันกันนี่แหละอาจจะทำให้จากนี้นะฮะถ้าเกิดไปตรวจสอบข้อมูลหลายพื้นที่ก็คงจะมีกรณีซ้ำรอยเหตุการณ์ของคุณยายบวนเพิ่มขึ้นอีก อันนี้ทางโฆษกของกรมบัญชีกลางยอมรับเองเลยนะฮะ
ค่ะ
ว่าอาจจะมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกหลายพื้นที่ แต่ทางคุณนิโลบลก็ย้ำนะฮะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามท้ายที่สุด ต้องมีการใช้เงินคืนเพราะเป็นงบประมาณแผ่นดินแต่ นะฮะไม่ต้องมีการประนอมนะครับก็คือประนอมหนี้หรือเปล่านะฮะ
อืม
ส่วนจะสอบสวนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นหรือไม่ทางคุณนิโลบลยืนยันว่าถ้ามองในมุมราชการเนี่ยต้องยอมรับว่าสิบปีที่แล้วใครทำอะไรไว้ก็ไม่รู้มันต้องมีการปรับเปลี่ยนกันเข้าใจว่าเรื่องนี้ไม่มีใครมีเจตนาทุจริตนี่นะครับอย่างวันนี้เนี่ยมาคุยกันก็คือเพื่อช่วยเหลือเยียวยาไม่ใช่มาหาคนผิดนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณนิโลบลอีกครั้งหนึ่งครับ
สิบปีที่แล้วเนี่ยใครทำไว้ก็ไม่รู้นะถูกไหมคะมันก็มีการปรับเปลี่ยนระเบียบทั้งคนทั้งระเบียบอะไรพวกนี้เข้าใจว่าเรื่องนี้ไม่มีเจตนา นะคะแล้วไม่ได้ทุจริต มันเป็นการผิดพลาดเท่านั้นเองนะคะดังนั้นเนี่ย เรามองว่าทำมิ่งเนี้ยเราไม่ได้หาคนผิด แต่เรามาหาวิธีเยียวยามากกว่าค่ะ
อืมถูกต้องแล้ว
นี่นะฮะ ก็พูดไว้น่าสนใจว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่มาหาว่าใครผิด
ค่ะ
ค่ะ
คือตอนนี้จะเยียวยายังไงจะช่วยเหลือยังไงให้คุณยายแต่ละท่านที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยมีเงินมาใช้คืนได้แบบที่เขาจ่ายไหวจริงๆ
อืม อืมค่ะพูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยานะคะวันนี้สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะโดยร้อยตรีดรถวัลย์ รุยาภรณ์นะคะเป็นนายกสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์บอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเข้าใจเลยหัวอกผู้สูงอายุบางทีไม่รู้หรอกเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆ
ครับ
ให้เซ็นรับเงินก็เซ็นไปเดี๋ยวจะมีการจัดตั้งทีมทนายลงพื้นที่นะคะเพื่อไปดูแลเคสนี้และให้ความช่วยเหลือด้วยเพราะว่าเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะมีแค่นี้อาจจะมีคนได้รับผลกระทบอีกเยอะไปฟังเสียงค่ะ
อืมนี่นะคะ คนเขาบอกว่าอีกเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วอย่างที่เราบอกไปว่าไม่กี่วันก็โผล่มา
อ่า
สิบหก คนละใช่ป่ะ
ครับ
ใช่แล้วมันก็จะมีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะทีนี้พอถามถึงข้อกฎหมายว่าเอ๊ะจะช่วยเหลือผู้ได้รับเดือดร้อนจากกรณีนี้อย่างไรค่ะดรถวัลย์บอกว่าก็ต้องกลับไปศึกษาข้อกฎหมายก่อนนะคะเพราะว่าเรื่องนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปมันเกี่ยวเนื่องกับหลายหน่วยงานแต่ว่าทางสภาทนายความก็พร้อมช่วยเหลือโดยจะมีหน่วยงานสภาทนายประจำทุกจังหวัดพร้อมให้คำปรึกษาแล้วก็ยืนยันให้ความเป็นธรรมแน่นอนอย่างไรก็ตามที่ผ่านมาเนี่ยผู้สื่อข่าวถามว่าเคยมีคนร้องเรียนกรณีแบบนี้ไหม ก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีคนมาร้องเรียนกรณีดังกล่าวนะคะ จะมีเพียงแต่ผู้สูงอายุมาปรึกษาเรื่องอื่นๆเท่านั้น ถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามจังหวัดต่างๆนั้น สภาทนายความนั้นจะลงไปให้ความช่วยเหลือได้หรือไม่ ดร.ถวัลย์บอกว่าเดี๋ยวจะไปประชุมปรึกษาหาแนวทาง ตั้งเป็นคณะทำงานเลยค่ะ และจะลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือในแต่ละเคสต่อไป
อ่ะลองช่วยหน่อยนะคะ
ดีครับ
เพราะว่านึกภาพว่าถ้าเจออย่างนี้เนี่ย ข้อมูลไม่ลิงก์กันแปลว่าเป็นทั้งประเทศ
ใช่
ค่ะ
สิบกว่าปีที่ผ่านมาทั้งประเทศเท่าไหร่
ใช่ไม่ใช่แค่ปี
อืม
สอง ปีนะฮะ อันนี้ สิบ กว่าปี แล้วจะมีคนที่เจอกับเคสแบบนี้อีกมากแค่ไหน แน่นอนนะครับว่าเรื่องของกฎหมายแบบนี้ คนทั่วไปคุณยายแต่ละท่านก็คงจะไม่รู้ ก็ต้องขอความช่วยเหลือจากทางทนายความนี่แหละฮะ
ค่ะ